ร้อยพันหมื่นบานประตู ในห้องปิดตาย ทุบเข้าไปต้องเจอโอกาสสักวัน หัวใจคนหลังดวงจันทร์ อีกไม่นานตะวันคงส่องถึงใจ หัวใจคนหลังดวงจันทร์ อีกไม่นานตะวันคงส่องถึงใจ สวัสดีครับ ผมวสุหารนะครับ และมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองในการออกทริป on tour เพื่อถ่ายมิวสิกวิดีโอ เพลงในโปรเจกต์ศิษย์สองจารย์พเนจรของเฮานะครับเนาะ ถือว่าเป็นทริปแรกที่เฮาได้ออกต่างจังหวัดแล้วก็มา มานำกันทั้งทีมนะครับ มื้อนี้ผมวสุหารและก็น้องตั๊กแตนชลดานะครับล่วงหน้ามาแล้ว นะครับมาถ่ายมิวสิกวิดีโอเป็นมื้อที่สองแหละ นะครับอาจารย์ยินศิลาแรงอัศรีนะครับไอ้ยินกำลังตามมา มืออื่นนะครับมืออื่นนะสวัสดีมื้อเสาร์นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อไทยถ้ำเซนซิ่งนะครับเซนซิ่ง สิ่งระหว่างภาพกับเสียงร้องของน้องตั๊กแตนนะครับ ตอนนี้น้องส่วนหนึ่ง น้องตั๊กแตนและก็น้องทีมงานส่วนหนึ่งออกไปที่ location ที่ทุ่งนาหม่องหนึ่งนะครับอยู่แถวแถว รอบๆเมืองมหาสารคามนี่แหละครับ ส่วนผมก็ช่วงบ่ายก็จังจะตามออกไปนะครับ มื้อนี้ก็ตื่นกันมานี่ โรงแรมที่พักของทีมงานของเขานี่แหละนะครับก็เลย มานั่ง อัดวิดีโอ พูดคุยกันจังหน่อยเนาะ ครับว่า ทีมศิษย์สองจานพเนจรของเขาแล้วตอนนี้กำลังเฮ็ดกิจกรรมอย่างแน่นะครับทริปนี้เป็นทริป เดินทางมาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงหัวใจหลังดวงจันทร์แล้วก็ เพลง พเนใจไปด้วยกันนะครับซึ่งหัวใจหลังดวงจันทร์ที่ไทย ที่มหาสารคาม และก็หลังจากนั้นก็สิย้ายกอง เอ็ม วี ของเรานี่ขึ้นไปที่ ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพื่อไปถ่ายเพลงพเนใจไปด้วยกันนะครับ ซึ่ง ทั้งสองเพลงนี้นะครับ ก็ได้น้องๆที่มหาสารคามนะครับเป็นทีมถ่ายมิวสิกวิดีโอของอาจารย์โบนะครับน้องโบนะครับเป็น ผู้ได้ทำให้นะครับก็ต้องขอบคุณหลายๆนะครับ เพลงหัวใจหลังดวงจันทร์ซึ่งเป็นเพลงแรกที่จะปล่อยใน ในโปรเจกต์ศิษย์สองจารย์พเนจรทริป on tour ทั่วโลกของเฮานี่นะครับจะปล่อยให้ฟังได้ทางช่อง YouTube ของพวกเขาในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับ เพื่อต้อนรับวันแรงงานแห่งชาติวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับเนาะ จังใดก็ฝากติดตามได้เด้อครับ เพลงผลงานเพลงจากความตั้งใจของเฮาสามคนนะครับน้องตั๊กแตนชลดา ผมวสุหารและกับ อาจารย์ยินศิลาแรง ชื่อเพลงแรกที่เราจะปล่อยมาคือหัวใจหลังดวงจันทร์นะครับ เป็นกำลังใจให้คนสู่งาน ให้คนสู่ชีวิต ให้พี่น้องแรงงานทุกคน คนต่างจังหวัดที่เขามาตามหาความฝันของตัวเองในบ้านอื่นเมืองอื่นทุกคนนะครับ ฝากในเด้อครับ หัวใจหลังดวงจันทร์วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับ ทางช่อง YouTube ของพวกเราทางสิทธิ์สองจามในจรช่อง YouTube ตั๊กแตนชลดาต่างๆนะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ทางเพจสิทธิ์สองจามในจรแห่งนี้เพจวสุหารแฟนคลับเพจหกสายสปายเป้ รวมทั้งอยากเห็นกิจกรรม ต่างๆในชีวิตของเรานะครับ ในการก่อนทริป on tour ท่องโลกหรือว่าช่วงทริป on tour ท่องโลกก็ติดตามได้ที่ สาม ช่อง YouTube ก็คือช่องพเนใจไปด้วยกันของผมวสุหาร ช่องหกสายสบายเป้ของพี่ยินสุแรงอัศรีช่องตั๊กตอนสันแจนตั๊กแตนสัญจรของน้องตั๊กแตนชลดา และก็ช่องรวมของเราก็คือช่อง สิทธิ์สองจานพเนจรเด้อครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวก็อาบน้ำแต่งตัวเลยครับนี่ตอนนี้เดี๋ยวออกไปหา ข้าวเที่ยงกินจังหน่อยนะครับเราอาจจะย่างไปหากินลาบร้านลาบแถวหน้าโรงแรมนี่ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ